ทีรามิสุตักเสิร์ฟเมนูฮิตในตอตอที่นี่เขามีให้กินฟรี มาร้านเนี้ยก็ไม่พลาดเมนูที่ฉัน love มาก วันนี้ฉันมาบรรทัดทองตั้งแต่บ่ายๆเลยจ้ะเพื่อร้านนี้กับร้านทิลา เมนูง่ายๆ กินคู่กับพริกเผาแต่โคตรจะอร่อยเลย ข้าวไข่เบียดก็โคตรจะจึ้งจิตจึ้งใจ มากี่ครั้งก็ต้องโดนทำไงก่อนจะทอดกินที่บ้านได้แบบเนี้ย กินคู่กับพริกน้ำปลาแบบช่ำๆลืมบอกแค่เราทานครบ หกร้อย จะได้ทารามิสุตักเสิร์ฟไปเลยฟรีๆหนึ่งเสิร์ฟ ฉันเห็นทีรามิสุของร้านเนี้ยก็รีบพุ่งตัวมาด่วน ตอนแรกไม่คิดว่าเขาจะเสิร์ฟให้ฟรีๆแบบเนี้ย ร้านนี้เขาจะขายเอาสังคมปะเนี่ย นี่เลยจ้ะนางตัวต้นเรื่อง ถ้าเห็นความฉ่ำของน้องไหมแล้วฉันก็ได้กินทารามิสุตักเสิร์ฟแบบนี้สักที ตัวเนื้อจะเนียนนุ่ม กินตอนเย็นๆคืออร่อยมาก รสชาติจะละมุนกินง่าย อีสเข้าไปทีคือฟินสุดๆ ถ้าอยากได้ความจึ้งจิตจึ้งใจแบบเนี้ยรีบพุ่งตัวมาด่วนกับร้านทีลาบรรทัดทอง